สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน เวลา 6:30 ตอนเช้านะคะ ถามว่าทำไมไม่นอนจะไปไหน ไปรับงานค่ะ ไปรับจ๊อบล้างจานนะคะ บรรยากาศยามเช้าๆ โล่งถนนโล่งค่ะทุกคน ท้องฟ้าก็งามงามเด้ท้องฟ้า กำลังแบบ สิเช้าอะเนาะ ดวงอาทิตย์สิกำลังสิโผล่ขึ้นมา เฮ็ดให้ขอบฟ้ามันสวยพี่น้อง เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเห็นว่า วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ดูซิ อยู่ที่5 องศาค่ะทุกคน จำได้ไหมแถวนี้คือที่ไหน อันนี้คือบ้านหลังเก่าพิการเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังเก่าพิการจะอยู่แถวนี้ติดกับทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ ติดกับทะเลสาบ นี่ฟังทางนี้ทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ ฟังทางดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นสวยๆนี่แหละทุกคน ท้องฟ้าสวยงามแฮง วันนี้จะทำงานอยู่ที่8 ชั่วโมงนะคะ และวันอาทิตย์เราก็จะได้ดับเบิลหาร2เป็น16 ชั่วโมงค่ะทุกคน ไม่รวยคราวนี้เราจะรวยคราวไหน <laughs> นี่ค่ะ หมู่บ้านมาเฮ็ดงานหน่อยโพดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานพิเศษเมื่อวานวันเสาร์กลับไปเฮ็ดโรงพัก ได้แค่6 ชั่วโมงเนาะ จ้ะ ทำงานได้6 ชั่วโมงหนึ่ง บ่พอแห้งของพิการเนี่ยพิการนี่คนพลังคนบ้าพลังพี่น้อง นี่เขาจะบอกเลย5 องศา6 องศานะคะ เห็นปะ เขาสิบอกไปเป็นจุดเป็นจุดไปว่าตอนนี้เขาหนาวทำไหนอากาศมันจังไหน นี่บ้านพิการ5 องศานี่อยู่นี่ก็ว่ากำลังดีเด้เพิ่นว่านะ แต่เฮามันก็บ่กำลังดีปานใดแล้วเนาะ <laughs> แต่พิการมากเด้มากอากาศแบบนี้มันเฮ็ดให้ความดันบ่ขึ้นแล้วก็บ่ปวดหัวนำ แต่ปกติวันธรรมดาพี่การก็เฮ็ดงานเด้อเพื่อน พี่การเฮ็ดงานมื้อละ 6 ชั่วโมงอยู่บ้านเด็กเล็กเนาะ ล้างโถส้วม ล้างกระโถน ล้างเก็บแพมเพิร์ส เติมกระดาษ แค่นั้นแหละพี่น้อง มันบ่ได้เฮ็ดเวียกหลายเนาะ อันนี้เราจะลอดใต้อุโมงค์กันแล้วทุกคน อุโมงค์ อุโมงค์ อุโมงค์นี่ยาว 3 กิโลเด้อพี่น้อง นี่ อุโมงค์นี้ยาว 3 กิโล แต่ปกติที่ทำงานที่ว่าเฮ็ดทุกวันเนี่ยบ่ต้องขี่รถพี่น้อง ย่างไป ย่างไป 5 นาที 3 นาทีก็ฮอด บ่ไกลหม่องเฮ็ดงานเนาะ ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้ๆหม่องเฮ็ดงาน บ่ฮู้ว่าเดือนธันวานี่หมดสัญญาพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเดือนมกราน่ะเขาสิต่อบ่ แต่ว่าก็มีแนวโน้มว่าสิต่ออยู่ เพราะว่ามันมีคนที่สิเกษียณเนาะ ต่อก็คงสิได้ 6 ชั่วโมงคือเก่าพี่น้อง แต่ก็ซ่างมันดอก งานสบายแฮง งานสบายมากๆ พ่อใหญ่ไปส่งเด้ พ่อใหญ่นี่ ดุคักเด้ คันว่าเฮาว่ารับงานนี่ ลาวไปกี่โมง เลิกกี่โมง ลาวถามโลดดอก แต่ว่าลาวโตลาวเองก็ไปเฮ็ดงานคือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวลาวสิเข้างาน 8 โมง ตรงสีฟ้าๆที่เฮาสิผ่านนี่ ข้างบนเป็นแม่น้ำ เป็นคลองอิหยังประมาณนั้นเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ข้างบนเป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นคลองเนาะ มีคนบอกมาว่าแบบนี้เนาะ พี่การก็บ่เคยฮู้ดอก พี่การก็ได้ฟังไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มันยังอีกยาวไกลค่ะ ยังบ่ทันละสุด <laughs> 3 กิโลนะพี่น้องเนาะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ถ้ากด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่การด้วยเด้อ บ๊ายบายค่ะทุกคน